หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดโดยแมนยูสู้ตาย ขอบคุณทุกท่านที่อยู่กันในไลฟ์ภาคมันๆเกมแมนยูโรม่าเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับ สามารถติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้หนึ่งช่องทางที่เพจและช่องมาดามแมนยูลิงก์อยู่ใต้วิดีโอ พร้อมทำให้พลาดข่าวสารคัดเน้นทัศนะแม่นๆลุ้นเชียร์ทีมโปรดแบบเข้มข้นแอดไลน์ที่ใต้วิดีโอได้เช่นกันครับ ส่วนท่านไหนที่อยากพูดคุยกับผมส่วนตัว และเพื่อนๆแฟนผีคอเดียวกัน สามารถกดร่วมกลุ่ม Open Chat ได้อีกหนึ่งช่องทางครับ หลุดเสื้อใหม่แมนยูถูกใจแฟนผีหรือไม่ เจอร์ซี่รีวิวเปิดเผยภาพเสื้อเหย้าแมนยูเต็ดซีซั่นหน้าออกมา มีการคาดการณ์ว่าอาจจะเป็นชุดจริงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาพร้อมสปอนเซอร์ใหม่อย่างทีมวิวเวอร์บริษัทด้านซอฟต์แวร์ชื่อดัง หลังจากแมนยูเต็ดกำลังจะหมดสัญญากับเชฟโรเลตสปอนเซอร์เจ้าเดิม ช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้สโมสรก็ปิดดีล partner ใหม่อย่างทีมวิวเวอร์ในมูลค่าที่โอเค กับสภาพเศรษฐกิจปัจจุบัน โลโก้ตรงกลางตัดพื้นสีฟ้าออกไปเหลือแค่ตัวหนังสือสีขาว กลมกลืนไปกับขอบคอเสื้อด้านบนและแขน โดยมีแถบสามแถบของ Adidas ตรงไหล่เช่นเดิม เนื้อผ้าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบให้ดูเรียบหรูใน texture ที่แตกต่างออกไป สื่อคาดการณ์ว่าจะมีการเปิดตัวเสื้อชุดใหม่นี้ในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้า เพื่อพร้อมลงแข่งขันในเกมสุดท้ายของฤดูกาลพบกับวูฟแฮมตันวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้ แฟนเพจและแฟนช่องดูแบบแล้วชอบกันหรือไม่ร่วมแสดงความเห็นเรื่องนี้กันได้ครับ พระเอกตัวจริงดาบิด เดเคอา ช็อตเซฟนับครั้งไม่ถ้วนในเกมแพ้โรม่าเมื่อคืนวันพฤหัส น่าจะพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าดาบิด เดเคอายังเป็นผู้รักษาประตูฝีมือยอดเยี่ยมระดับเทพเมฟขิงขิงของปีศาจแดง เขาไม่ได้เป็นสองรองใคร และมีความพร้อมเสมอในจังหวะป้องกันประตู ลูกยากๆกับช็อตปฏิกิริยาที่รวดเร็วและจวนตัวยังทำได้ดีเหมือนเดิม ช่วยเซฟเพื่อไม่ให้ทีมโดนนำไปก่อน ช่วยเซฟเพื่อไม่ให้สกอร์ไหล ช่วยเซฟสวยๆอย่างมั่นใจ และที่สำคัญที่สุดช่วยเซฟพาทีมผ่านเข้าชิง ความเก่าและประสบการณ์สอนกันไม่ได้ครับ แต่จะถูกนำมาใช้ถูกที่ถูกเวลาเสมอ กับนักเตะที่มีคุณสมบัติคู่ควร นายคือเบอร์หนึ่งในใจของพวกเรา และนายสมควรได้เล่นนัดชิงชนะเลิศถ้วยนี้ โอเลกุนาโซชาแน่ของทีมกล่าวถึงการทำงานในเกมนี้ว่า มันเป็นเรื่องง่ายที่สกอร์รวมจะเป็น แปดต่อหก สำหรับโรม่า เป็นเกมที่แปลกมาก เราปล่อยให้พวกเขาบุกต่อเนื่อง แต่เราโชคดีที่มีผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดคนหนึ่งอย่างดาบิด เดเคอา โซชาพูดถึงโปรแกรมโหดต่อจากนี้ เป็นเรื่องที่ไม่มีใครคิดมาก่อน ถูกวางโดยคนที่ไม่เคยเล่นฟุตบอล สภาพร่างกายนักเตะแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เราไม่ได้ถูกดูแลเท่าไหร่นัก เราต้องการผู้เล่นทุกคนสำหรับ สี่ เกมนี้ แม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่เราต้องพร้อม ดาบิด เดเคอาเซฟไปทั้งหมด สิบ ครั้งในเกมดวลโรม่า พร้อมคว้ารางวัล Man of the Match ไปครอง กัปตันดีใจผีเข้าชิงแม้เกมรับรั่ว แฮร์รี่แม็กไกวร์กองหลังปีศาจแดง ยอมรับว่าตนเองดีใจกับการที่ทีมผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศศึกยูโรป้าลีก แม้เลกที่สองต้องปราชัยต่อคู่แข่งก็ตาม ยูไนเต็ดเข้ารอบชิงชนะเลิศด้วยประตูรวม แปดต่อห้า นัดแรกชนะ หกต่อสอง และนัดที่สองแพ้ สองต่อสาม หลังจบเกมกัปตันเผยความรู้สึก มันเป็นความสำเร็จที่สุดยอด แต่คืนนี้เราไม่ชนะ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าผิดหวัง เราทำงานหนักในนัดแรก เราเริ่มต้นเกมแบบมีกังวลบ้าง พวกเขาใช้การเพรสซิ่งเข้าถึงตัวเร็ว เราไม่ต้องการแพ้ไม่ว่าจะเป็นเกมไหน ทีมลงสนามเพื่อต้องการชัยชนะเสมอ ซึ่งเราไม่ได้ฉลองกัน แต่เราก็ดีพอกับการเข้าชิง เอดิสัน คาวานี่ทำสองประตูที่ยอดเยี่ยม เรารู้ถึงคุณภาพในการเคลื่อนที่ของเขา เขาจะไปอยู่ในจุดที่มีโอกาสเสมอ ส่วนเกมรับนั้นในฐานะกองหลังผมไม่ค่อยพอใจ ที่ดาบิด เดเคอาผู้รักษาประตูของเราต้องทำงานเยอะมาก แต่นั่นเป็นสิ่งที่เขาทำมาตลอดอาชีพค้าแข้ง ก่อนนัดชิงชนะเลิศศึกยูโรป้าลีก แมนยูไนเต็ดจะต้องลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอีก ห้า เกมครับ พบกับแอสตันวิลล่า เลสเตอร์ซิตี้ ลิเวอร์พูล ฟูลแลม และปิดท้ายด้วยวูฟแฮมตัน กรีนวูดและนาโอเล่ลุ้นรางวัล เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของพรีเมียร์ลีกประกาศรายชื่อนักเตะที่ร่วมลุ้นรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนเมษายน มีนักเตะปีศาจแดงติดเข้ามาร่วมลุ้นหนึ่งคนครับ แปดคนที่มีชื่อในรางวัลนี้คือเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์จากลิเวอร์พูล สจวต ดัลลาสจากลีดส์ เมสัน กรีนวูดจากแมนยูไนเต็ด เคเดชิ อิเฮียนาโช เลสเตอร์ซิตี้ เจสซี่ ลินการ์ด เวสต์แฮม มาเตอุส เปเรล่า เวสต์บรอมวิช อลัน แซง แม็กซิแมง นิวคาสเซิล และคริส วูด เบอร์ลี่ โอเลกุนาโซชายังได้ลุ้นรางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำเดือนนี้ด้วย ร่วมกับแซม อาลาไดส์ เวสต์บรอมวิช มาเซโล เบียลซา ลีด และสตีฟ บูธจากนิวคาสเซิล ผลงานในพรีเมียร์ลีกเดือนที่ผ่านมาของโอเลกุนาโซชาคือพาทีมชนะ สาม นัดและเสมอ หนึ่ง นัด แฟนเพจและแฟนช่องสามารถเข้าไปร่วมโหวตนักเตะยอดเยี่ยมและผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมได้ที่เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของพรีเมียร์ลีกครับ พี่นิ่งขึงขังผีบุกโปแลนด์เพื่อแชมป์เนมายามาติชกองกลางประสบการณ์สูงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดย้ำว่าทีมต้องจบซีซั่นด้วยการคว้าแชมป์ให้ได้ หลังผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จในยุคของโอเลกุนนาร์โซชา มาติชลงเป็นตัวสำรองคอยคุมจังหวะเกม หลังลูกเกมของปีศาจแดงตกเป็นรองอย่างเห็นได้ชัดในช่วงต้นครึ่งหลัง และประคองพาทีมผ่านเข้ารอบไปได้ พี่นิ่งเผยว่าเราจะเดินทางไปเล่นรอบชิงด้วยจุดประสงค์เดียว นั่นคือการคว้าแชมป์ เราไม่ต้องการแพ้ แต่เราก็ให้ความเคารพกับ บี อาร์ เอล พวกเราไม่ได้พอใจกับผลการแข่งขันในเกมเมื่อคืน แต่ตอนนี้เรามีโอกาสที่จะคว้าแชมป์มาครองได้แล้ว เชื่อว่าโอเลกุนาโซชาจะหมุนเวียนผู้เล่นบางส่วนช่วงท้ายซีซั่น หากการันตีพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรวมถึงที่สองได้แล้วในตารางพรีเมียร์ลีกเพื่อเลี่ยงต่อการบาดเจ็บและการอ่อนล้าของนักเตะ สามกูรูประสานเสียงผีเข้าวินยูโรป้า เลโอ เฟอร์ดินานด์ โอเว่น ฮากรีฟ และพอลสโค อดีตสามนักเตะปีศาจแดงแสดงความมั่นใจผ่านการวิเคราะห์ทางโทรทัศน์ว่าแมนยูไนเต็ดนั้นมีดีพอที่จะก้าวไปคว้าแชมป์ยูโรป้าลีกมาครองได้สำเร็จ ปีศาจแดงต้องดวลกับ บี อาร์ เอล ทีมแกร่งจากลาลิก้าสเปนที่มีอูไนเอเมรี่เจ้าพ่อถ้วยนี้คุมทีมอยู่ เฟอร์ดินานด์เริ่มอธิบายเป็นคนแรก ถ้ายูไนเต็ดอยู่ในฟอร์มที่ใกล้เคียงกับฟอร์มที่ดีที่สุดของพวกเขา ทีมก็จะคว้าชัยชนะได้อย่างไม่ยากเย็นนัก อาจจะทำได้ สองถึงสาม ประตู อูไนเอเมรี่อาจจะมีประสบการณ์แต่นักเตะแมนยูไนเต็ดบางคนเคยอยู่ในสนามและบรรยากาศคว้าแชมป์รายการนี้มาแล้ว ผมไม่เห็นว่ามันจะมีปัญหาอะไรสำหรับทีม แต่มันคือเกมนัดชิง นักเตะจะไม่รู้สึกแบบนั้น พวกเขาต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่สุด มุ่งมั่นและทำงานของตัวเองให้ดี ฮากรีฟกล่าวเสริมว่าอูไนเอเมรี่ใกล้เคียงกับการคว้าแชมป์รายการนี้อีกครั้ง มันจะเป็นเกมที่ยากแน่นอน ด้วยประสบการณ์ของเขา และ บี อาร์ เอล ก็มีนักเตะที่จบสกอร์ได้ดีมากๆ แต่ยูไนเต็ดคือทีมเต็ง พวกเขามีทีมที่ยอดเยี่ยม ผู้เล่นคุณภาพสูง ถ้านักเตะอย่างบรูโน่ แฟร์นันเดส เอดิสัน คาวานี่ และปอล ป็อกบาโชว์ฟอร์มเทพออกมา พวกเขาก็น่าจะปิดจ็อบได้ พอลสโคกล่าวเห็นด้วยกับฮากรีฟระบุว่าตนเองไม่ค่อยได้ดู บี อาร์ เอล เล่นมากนัก มันยากแน่ๆในการเจอกับอูไนเอเมรี่ กับสถิติที่เขาแบกในรายการนี้ แต่ยูไนเต็ดกำลังอยู่ในช่วงท็อปฟอร์ม เป็นเวลาที่เหมาะสมในการเข้าชิง ผมคาดหวังว่าพวกเขาจะคว้าชัยชนะไปได้ด้วยทีมทีมนี้ แชมป์นี้เพื่อคาวานี่อยู่ต่อกรีนวูดเฝ้ารอเรียนรู้วิชา สองประตูที่คาวานี่ทำได้ในเกมเมื่อคืนบ่งบอกถึงการหาพื้นที่ การเลี้ยงลายและการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยม แถมยังเล่นง่ายๆแต่ทรงประสิทธิภาพ นอกสนามเขาอาจจะเป็นคนที่สุขุมนุ่มลึกไม่พูดเยอะใช้ผลงานเป็นเครื่องพิสูจน์ แต่ในสนามหาเป็นเช่นนั้นไม่ครับ ทั้งในพลานพร้อมสู้เต็มที่เพื่อทีม ท้าดวลนักเตะทุกคน เมสันกรีนวูดได้เรียนรู้หลายๆอย่างจากคาวานี่ในสนามซ้อม อ่อนน้อมถ่อมตน พร้อมเปิดรับคำแนะนำจากกองหน้าระดับพระกาฬ โดนตามไล่สกัดให้ล้มอยู่ตลอดเล่นไม่ถนัด และเป็นเป้าเล่นงานของนักเตะโรม่า ดาวรุ่งผีแดงโดนเจลูก้ามันชินี่ไปบวก ทั้งในพรานพี่ใหญ่ขึงขังเข้าใส่ปกป้องน้องทันที จนเตเลสต้องมาห้ามครับ น่าเสียดายที่โอเลกุนาโซชาเลือกเปลี่ยนคาวานี่ออกไปพักหลังจากนั้น อดลุ้นแฮตทริกเลยไซมอนโซนนักข่าวที่หนึ่งจาก บี บี ซี เปิดเผยเมื่อสัปดาห์ก่อนแล้วว่าเอดิสันคาวานี่ใกล้จะขยายสัญญาออกไปเพื่อมอบความสุขให้กับแฟนๆ สอดคล้องกับสิ่งที่โอเลกุนาโซชาให้สัมภาษณ์ว่าตัวเขากับคาวานี่มีบทสนทนาที่ดีในการพูดคุยกัน แม้ว่านักเตะจะยังไม่ได้เซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการ แต่ทุกคนในทีมยังมีหวัง วงในสโมสรเชื่อว่าโอเลกุน่าโซชาซื้อใจคาวานี่กับบรรยากาศของแฟนบอลในสนามที่ท่านในพลาจะได้ร่วมเฮกับทุกคน มันจะเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมและมหัศจรรย์มากๆ แชมป์ยูโรป้าลีกกับแฟนบอลหนึ่งในสี่ของสนามที่โปแลนด์จะเป็นปัจจัยสำคัญอีกอย่างสำหรับการขยายสัญญาออกไปของเขา ดาวยิงตัวเก๋าเป็นนักเตะที่ครบเครื่องทั้งบุคลิกความเป็นผู้นำฝีเท้าในสนาม และที่สำคัญพร้อมถ่ายทอดประสบการณ์ไปให้นักเตะดาวรุ่ง อย่างเมสันกรีนวูดรวมทั้งอองโตนี่แม็กเซลและมาคัสแรดฟอร์ดที่พร้อมจะเติบใหญ่เป็นความหวังของสโมสรต่อไป อยู่เป็นครอบครัวเดียวกับผีแดงต่อไปนะ เอดิสัน คาวานี่ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงไหลและคลั่งไคล้แมนยูแต่ทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมบอกแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ
ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คิดถึงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด คิดถึงแมนยูสู้ตาย